อยากถูกหวยต้องใช้ของมงคลที่มีพุทธคุณเสริมในเรื่องของโชคลาภค่ะ บางทีอาศัยจากตัวเรานะคะ โอกาสช่องทางก็ยังไม่เปิด ใช้ความลับของของมงคลเป็นตัวช่วยค่ะ อย่างเช่นพุทธคุณของยันพลังตัวเลขชุด 6395 นี้นะคะ จะเป็นยันพลังตัวเลขที่หนุนการเงินที่มาจากโชคลาภนะคะ ยันคาถานี้นะคะ ก็จะมีพุทธคุณของโชคลาภณเมตตาและหนุนในเรื่องของการเงิน โอกาสช่องทางของเงินก้อนใหญ่ของเงินหลักล้านในพุทธคุณนโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน เป็นพุทธคุณหัวใจพระเจ้า5พระองค์ค่ะ ซึ่งในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขก็จะมีให้ครบเลยนะคะ นอกจากจะมีเครื่องรางดึงดูดเงินนะคะ ชุดคู่เลขที่หนุนการเงินที่มาจากโชคลาภณเมตตานะคะ ด้านในจะมีทั้งยันคาถาและยันพลังตัวเลขนะคะ ที่หนุนการเงินที่มาจากโชคลาภ การเงินที่มาจากณเมตตานะคะ จะมีให้ครบเลยพร้อมยันนำโชคค่ะ วันนี้เราอยากมีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของโชคลาภ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาต้องใช้ของมงคลที่หนุนในเรื่องของโชคลาภนะคะพินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินค่ะ จัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะสำหรับใครที่สนใจกระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะ 999 บาทนะคะ